รมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจแรงงานของสสค.ลำปาง ออกตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการจำนวน สี่ แห่ง ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานณสำนักงานจำนวน สอง ราย และทางโทรศัพท์จำนวน สาม ราย รับคำร้องทุกข์เรื่องสิทธิตามพรบคุ้มครองแรงงานพศสองห้าสี่หนึ่ง จำนวน สอง ราย ทั้งนี้พนักงานตรวจให้ลูกจ้างที่ร้องทุกข์สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับทราบถึงขั้นตอนการดำเนินการตามคำร้องทุกข์ของลูกจ้างในแต่ละราย วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สค.ลำปาง มอบหมายให้นางกุณรีกาวิจิตร นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน เพื่อบูรณาการภารกิจของกระทรวงแรงงาน และโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติดจังหวัดลำปาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ให้แก่เครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน อำเภอแจ้ห่ม และอำเภอเมืองปาน จำนวน สิบ คน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลวิเชษฐนคร อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางค่ะ ต่อมาได้มอบหมายให้นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เชิงรุกเพื่อช่วยเหลือแรงงานกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง ใช้เป็นแนวทางในการให้ความช่วยเหลือในเขตพื้นที่อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สค.ลำปาง มอบหมายให้นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รูปแบบบนโต๊ะ หรือ Table Top Exercise ณ ห้องประชุมอาลัมพาง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดลำปาง โดยมีนายสรัญยูมีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานค่ะ และนายควง สายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง ครั้งที่ เก้าทับสองห้าหกสี่ ณ ห้องกาลเวก โรงแรมบุตรน้ำทอง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง โดยมีนายจำลักษ์กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานค่ะ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายควง สายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติในการจัดทำร่างแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง ณ ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง โดยมีนายศรัญญูมีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานค่ะ และสคลำปางได้มอบหมายให้นายการ พีระเกียรติขจร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมพิธีเปิดตัวแนวปฏิบัติการตรวจแรงงานฉบับปรับปรุง และการอบรมพนักงานตรวจแรงงาน โดยให้ความสำคัญแก่แรงงานข้ามชาติหญิง ลูกจ้างทำงานบ้าน แรงงานบังคับ ความรุนแรงและการคุกคาม ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านทางระบบซูม โดยมีนายสุทธิ สุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิด และนายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมค่ะ และในวันเดียวกัน สคลำปางได้มอบหมายให้นายธรรมนูญกองชุม นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน เพื่อบูรณาการภารกิจของกระทรวงแรงงาน และโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติดจังหวัดลำปาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่เครือข่ายอาสาสมัครแรงงานอำเภอแม่ทะจำนวน สิบ คนณ สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ทะ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง โดยมีนางสาวปริชาติสวนใจ แรงงานจังหวัดลำปาง เป็นประธานค่ะ ต่อมาวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สคลำปาง ได้มอบหมายให้นายธรรมนูญกองชุม นักวิชาการแรงงาน และนางสาวพัฒนรีแก้ววิเศษ นักวิชาการแรงงาน พนักงานราชการเฉพาะกิจ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน เพื่อบูรณาการภารกิจของกระทรวงแรงงาน และโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติดจังหวัดลำปาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่เครือข่ายอาสาสมัครแรงงานอำเภอห้างฉัตร จำนวน หก คน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางค่ะ และในวันเดียวกัน นายควง สายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง พร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าร่วมฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง ปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ หรืออัคคีภัย ในรูปแบบจำลองสถานการณ์เสมือนจริง ณ โรงไฟฟ้าแม่เมาะ คลังน้ำมัน อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง โดยมีหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และมีนายศรัณยูมีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานค่ะ และสค.ลำปางได้มอบหมายให้นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เชิงรุก เพื่อสัมภาษณ์ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เพื่อรวบรวมข้อมูลเสนอกระทรวงแรงงาน ในการหาแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานกลุ่มเปราะบางทุกระดับ ให้มีงานทำ มีรายได้เพิ่มขึ้น เข้าถึงสิทธิและสวัสดิการด้านแรงงาน มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในเขตพื้นที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ อย่าลืมหมั่นล้างมือ สวมแมส แล้วก็เว้นระยะห่าง เพื่อป้องกันการติดต่อของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กสรทำได้ทุกประการสร้างมาตรฐานแรงงานของไทย สร้างงานและสร้างคน อยู่บนถนนสายแรงงานกสรทำได้ทุกประการเพื่อมาตรฐานชีวิตคนไทย